เย็นลุงใจเย็นๆ <laughs> เมื่อกี้ขับรถคันใหญ่ค่ะนะนี่ถอยรถคันเล็กออกจากบ้านให้หมด เตรียมพร้อมทำอะไรก็ไม่รู้ในบ้าน
ใช่ถ่ายอีกวันนี้ พอดี8 นาทีพอดี
ยังไม่ได้สักนาที
เอารถมาเอารถยนต์ออกมาแบบนี้
เอารถยนต์ออกมา เอาออกให้หมดทุกคัน
บุคคลแปด
<laughs>
แม่นบ่ แม่
ยังไม่8 นาทีเลยนะลุงเมื่อกี้ออกมาขับรถคันนี้นะขับรถตุ๊กๆนะคะออกมาไม่ทันค่ะออกมาขับมอไซค์
รถยนต์ต้องอุ่นเครื่องก่อนครับเราจะออกเดินเนาะ อย่าสตาร์ทแล้วก็สตาร์ทติดออกไปเลยไม่ใช่นะครับต้องอุ่นเครื่องก่อน
เดี๋ยวดูที่จะเอารถใหญ่ออกไหมไม่เอารถใหญ่ออก
มันเป็นเครื่องสี่จังหวะไง อันนี้เครื่องสี่จังหวะ
เอารถยนต์
อันนี้สี่จังหวะมันก็ทำงานคล้ายๆรถยนต์ มันต้องวอร์ม
รถยนต์เนี่ยอย่าง น้อยๆต้อง1 นาทีด้วย
มันขับยังไงลุงต้องถามอาจารย์นี่ขับมา
ฮะ ขับอะไร
สามล้อเนี่ยมันขับยังไงอาจารย์
ก็ขับเหมือนมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ แต่ว่ามันต้องรถทุกอย่างมันต้องวอร์มเครื่องก่อนให้มันอุ่นก่อน
อ๋อ
น้ำมันอะไรมันก็จะได้ลง
อ๋อโอเคฝาดบ้านฝาด
การเผาไหม้มันก็จะดี
ฝาดฝาดฝาด ฝาดน้ำ
สตาร์ทปุ๊บไปเลยไม่ได้แล้วดับโลดแล้ว
น้ำยัง อืม น้ำยังขังอยู่เนาะ
มันแลน ก่อน
ฝาดบ้านอะฝาดบ้าน
แมนคุณบอ
เช้ามาตื่นมาก็ทำนะ
เอ้าแต่ฮันนี่บ่นแล้ว
อย่าให้ได้ลืมตานะอย่าให้ลืมตานะ FC
ลุงมีคนบ่นแล้วว่าลุงขยันเกิน
ทำตลอดนะ ทำตลอด
ไปแล้ว
มันนอก
ไปรับ แมงกะบี้หรือเปล่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวลุงมาใจเย็นไทยบ้านนอกเดี๋ยวมาเด้อ
ดูนะครับ
ไทยบ้านนอกฝาดหน้าบ้านไปแล้วนะคะรอบเช้าเนาะ
ผมก็มาลุง
ลุงก็ฝาดในบ้านนะ
อยากบอกนึงอยู่อยากเจ้าให้ข่อยก็บอก ข่อยบ่อยากกล้าบอก
มอง ใครว่าอะไร หันฟับเลย
เลยบอก
หันฟับเลยว่าใคร้ว่าอย่างว่านะ
โอ
FC หันแบบพอช่างวนพูดปุ๊บหันฟับเลย
บอกอันนึงว่าญาติเจ้าให้นะข่อยบ่บอกดอก
หันฟับเลย
อ่ะไอ้ยัง
ยัง
โอ้ให้เว้าเลยเนาะ
งงกำลังงง
ตั้งใจฟัง
อะไรนะ
เออ แกตั้งใจฟัง
อ๋อ
บ่อยากรู้ว่า เขาบ่ให้เอานี้ ฮวงจุ้ยผมนี่เพราะบ่ให้เปล่งน้ำเขาเฮือน เขาบ่ให้เจาะน้ำเขาเฮือน
เขาเจาะแล้วเขาเจาะแล้ว
ฮะ บ่ เออจะเสียบ่ทุกเรื่องเลยเพิ่นว่า
ทำแขะไปหน่อยได้
ฮะ
จะกระลำคำแค่ปานหลาย
โอ้ยอย่าคลำคำแกะเพิ่นว่า
อีหยังค่ะคลำคำแคะ อีหยังลุง
อันนัดไม่รู้เรื่อง
เออ
เอาเลย
คลำคำแคะคืออะไร
ลุง บ่เข้าใจ บลำคำแคะศัพท์ใหม่ครับ FC เนาะไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ใช่ศัพท์ใหม่ดอกก็ศัพท์ตั้งแต่เรื่องเดิมนั่นแหละตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนั่นแหละเขาเรียกคลำ
ฮะ เหรอ อ๋อ คลำคำแคะ
เขาเรียกว่าห้าม
อ๋อ
เออคลำก็คือห้าม
โอ้ยนอลุงนอโอ้ย คลำคำแคะนะ FC นะ คลำคำแคะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อืมอืม
เดี๋ยวติดเอาไหม
อ๋อน้ำนี่ มันไหลเข้าบ้านนะมันก็ออก ทางนี้
รางระบายน้ำ อยู่ข้างทางก็บ่ต้องเฮ็ดแล้วมันตัดหน้าบ้าน
อ๋อ รางระบายน้ำข้างทางก็บ่ต้องเฮ็ดมันตัดหน้า
เอา
แม่นบ่ซั่นน่ะ
บ้าน
บ
ฮะ
่
เอ้ย
เฮ้ย
อันนั้นมันไหลผ่าน
เฮ้ย
อันนี้มันไหลเข้า
สิใส่ถังไว้บ่บ่ให้มันไหลผ่าน
เออ กำลังปะทะคารมกับพี่พงษ์อยู่นะคะเนาะคารำคำแพะ คารำคำแพะนะ
ก็
ศัพท์ใหม่
ครับ
อันนี้ก็เช้ามานี่
ครับ
FC เอ้ย คนนี้นี่ก็
เอา
โยงหิวมากไหม
ตัวนี้บ้านลื้ออยู่ตัวนี้แม่
หิวมากไหมกินข้าวต้มไหม
บ่
ข้าวต้มกุ้ย
ใส่ลือ
นี่แม่
รู้จักไหม
ยังแล้ว
โอ้ย
เจ้าบ่เข้ามาลือเนาะ
ข่อยแต่ว่าทาข่อยนี่เนาะ
ขัดแขนเบิดข่อยก็ได้
อ้าวลุงยังไม่ลื้ออีกเหรอเนี่ย
ไปหาหมอหนุ่มหมอหนุ่มนวดให้
นวดบ่ได้ละเจ็บ
เจ็บ <laughs> ย่านบ่ลุงกลัวหมอหนุ่มบ่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
หมอหนุ่มแล้วจับแห้ง
จัดแห้งหลายเลย
จับกระดูกแห้ง
จับกระดูกแรงเจ็บ
คนกำลังบ่ดีนะ
แม่ละมื้อหน้าข่อยไปให้หมอหนุ่มนวดให้เอ้ย
ร่วงนะ
ข่อยก็มีไข่
เดี๋ยวยังไม่ครบ8 นาทีนะเกาะรั้วอยู่เนี่ย
สุดยอด
สุดยอดนะ แต่มาก็ไม่รู้ทำอะไรคลำอ่ะพี่พงศ์อธิบายที่คลำคำแคะคือ
อะไรมัน ให้ลุงอธิบายเลยคลำคำแกะ ลุงเป็นคนพูด
<laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอีก รถนี่ห้าม
อะไรจะบอกไม่ดีก็คือไม่ดี
เออ
คลำคำแกะคือไม่ดี
อ๋อ แอบดีๆเด้อรถไฟฟ้าน่ะโดน
คลำคักหลาย
เอออย่าคลำคักหลายมันวะ
อ๋ออะไรนะ
อย่าคลำคักหลาย
อ๋ออย่าคลำคักหลาย
เป็นภาษาไทย
เป็นภาษาผู้ไทยอ๋อโอเครับทราบนี่ปักธงหน้าบ้านแล้วนะ ธงโยะธงโยะ ทำไมมันเอียง
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาทักทายในช่องช่องผมเดี๋ยวจะไม่ออกครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ
อ๋อ ทำให้มันเอียง นะคะ
ติดตามให้ด้วยนะครับ
ก็เนี่ยนะคะเสร็จแล้วปล่อยให้ลุงทำงานไปเนาะนะคะ FC ทำไปค่ะในบ้านนอกบ้านเดี๋ยวทั้งวันค่ะ
ขออนุญาตเข้าไป
กี้ เอ๊ะ เอ๊ะโดนมัดอีกแล้วมึงน่ะ โดนไหมน่ะไม่โดนแฮะวันนี้รอดนะ กี้ หิวน้ำ กินข้าวแต่เช้า ฝนตกนะคะ ยามเช้าหน้าบ้านลุงเนาะ นะคะ ยังลงเม็ดเมะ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 อยู่นะครับเนาะ ตกบ่อยๆ นะครับเนาะ นี่บนเขาบนภูเนาะ อ่ะ นะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สำหรับเช้านี้เนาะ นะครับ ขอบคุณกับบรรยากาศเช้าๆ ขอบคุณนะคะ ที่ให้มาอยู่กกอก ขอบคุณเทวดาฟ้าดินนะคะ ขอบคุณองค์ปู่ปาริจิตนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ